สวัสดีครับราฟี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเกมวันนี้มันเป็น
โอ้เสียดายมากๆนิดเดียวเอง มัน หยุดเลย
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมจับบ้างแล้วก็ เอามือยาวกัดยาวแต่มันก็ไปคอตามอยู่นี่เลยอยู่นี่มันจะไม่ได้มันไปแบบนี้ปุ๊บมันเข้า
ในความรู้สึกเราเข้าไปลึกไหม หลังจากที่ได้สัมผัสกับตาเขา
น่าจะลึกนิดนึงแต่เพราะว่าเขามาแบบเตะพร้อมกันผมก็ผลักมันก็ไปแบบพร้อมกันนะ มือกับหน้าเขาไปพร้อมกันนะ
มันแรงดันมาพอดีกันพอดีเลย
นี่เพราะว่าผมชินมวยไทยให้ยกมันตามเยอะแบบนี้
ใช่ต้องค้ำต้องยื่นมือ
ใช่แต่นี่มันนวมมันเล็กมันก็ไปด้วย
เป็นไงคิดเสียดายมากไหม
ว่าผมคิดว่าแบบ สู้เต็มที่แล้วก็แพ้ยังดีกว่าเยอะ ในใจผมนี่
มันก็รู้สึกเซ็งนะ มีโอกาสได้คิดว่ามีโอกาสจะกลับมารีรันชกกันอีกรอบไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเกมเมอร์อีกแป๊บเดียวก็จะเกมเมอร์
แต่ว่า
อีก 2-3 เดือนก็เกมเมอร์แล้ว
ทางทีมงานบอกมาเรียบร้อยใช่ไหมว่าจะแก้มือกันอีกรอบนึง
ใช่ นี่ลง
เอาจริงๆแล้วไฟนี้เหตุการณ์ครั้งนี้เราทุกคนได้เห็นแล้วครับว่าราฟฟี่ไม่ได้ตั้งใจ อยากจะฝากบอกอะไรถึงตัว
ก็ขอโทษทุกคนที่ว่าไอ้กุหลาบดำอ่ะก็ขอโทษกุหลาบดำด้วยเพราะว่าเขาซ้อมมาด้วยเขาขึ้นเวทีเหมือนกันแต่อยากชนะเหมือนกันแต่ก็โดนสายตาแบบนี้ก็เสียใจมันมากๆสำหรับเขาเหมือนกันนะครับ
กุหลาบดำครับ แม่น่าเสียดายเนาะ
จะได้เดี๋ยวจะได้แฟนมวยดู แฟนมวยอยากดูมวยด้วยอยากดูให้มันเต็มที่เขาอยากดู
ความสนุกความเร้าใจนะ
ความสนุกความตั้งใจ
ความมัน
นอกแล้วว่าคะแนนให้มันสู้เต็มที่นี่ไม่เห็นอะไรเลยมันขึ้นเวทีก็ลงเลยมันไม่ได้อะไรเลยครับ
เดิมทีเรา วางเกมวางแผนมายังไงวันนี้เดิมทีเราวางแผนมายังไงครับวันนี้วางแผนการชก
อะ อะไร
เราวางแผนครับวางแผนนะ
วางแผ
วางแผน
น
วางแผน
แผนไฟ
แผน
งงอ่ะ <laughs> คำนี้ผมไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้เลยไม่เป็นไรครับ
แผนเนี่ยแผน ใช้คำว่าอะไรวะต้องแผนก็ต้องแผนเลย
ต้องแผนครับ
ต้องทำแผน อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับวันนี้ราฟี่เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์ราฟี่หน่อยเนาะ
ก็ ขอโทษทุกคนเลยที่เป็นแฟนมวยที่ให้กำลังใจให้ผมครับเพราะว่าวันนี้มันแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วอะ จะได้มากเลยครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
โอเค
ครับครับ
ผมราฟี่ครับผม
ครับ
ครับไม่คิดมากไม่คิดมาก
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้ต่อสู้ต่อครับขอบคุณครับ
ครับผม